ณ วัดป่าแห่งหนึ่งแถวชนบทแถบภาคอีสาน เปียกเด็กหนุ่มจากเมืองกรุงจะมาขอบวชเพื่อแก้บน หลวงพ่อยิ้มให้แปลกๆ ส่วนพระรูปอื่น นั่งจำวัดกันอยู่ หลวงพ่อครับที่พักผมไปทางไหนครับ หลวงพ่อชี้ไปทางกุฏิไม้เก่าๆ เปียกเดินตามไปที่หลวงพ่อบอก เอะใจกับป้ายห้ามรบกวนแต่ก็ไม่คิดอะไรมาก จนเข้าไปข้างในไปเจอป้ายที่เขียนอยู่ข้างฝา เป็นชื่อนามสกุล ของใครก็ไม่รู้เปียกทำหน้างง นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมรายชื่อเต็มข้างฝาไปหมดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับที่พักแห่งนี้ บรรยากาศเริ่มวังเวง เปียกเริ่มหลอนคิดพะวงในใจ ยิ่งดึกยิ่งหลอน มันเกิดอะไรขึ้นกับกุฏิแห่งนี้ เปียกเริ่มกลัว คืนนี้จะนอนได้ไหมเรา ทำไมมันช่างน่ากลัวแบบนี้ อยู่ๆก็มีมือผีโผล่มา เปียกปิดไฟมีเงาดำที่หน้าต่าง บรรยากาศช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ในห้องมีตู้ไม้เก่า เปียกจึงเปิดดู จู่ๆก็มีผีออกมาจากตู้ เปียกตกใจกลัว เปียกได้แต่ไหว้พนมมือ ขอให้ผีอย่าได้มาหลอกมาหลอนกันเลย ไปเถอะนะ อย่าได้มาหลอกมาหลอนกันเลย ฉันจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ แต่ผีก็ยังอยู่เหมือนเดิม เปียกตกใจสุดขีด หลวงพ่อได้ยินเสียงจึงเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เปียกจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อจึงอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น กุฏิหลังนี้ใช้ไม้ฝาโลงเก่ามาทำ เนื่องจากทางวัดไม่ค่อยมีปัจจัย เปียกได้ยินก็พอที่จะเข้าใจ เรื่องทุกอย่างแล้ว เปียกจึงได้นั่งสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ผีและเจ้ากรรมนายเวรที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ แล้วทุกอย่างก็สงบลง ต่อไปนี้ทุกอย่างคงสงบแล้วนะครับ หลวงพ่อไม่ตอบได้แต่ยิ้มในใจ อาตมาก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น ทั้งสองคุยกันจนเกือบรุ่งสาง เสียงลอยมาตามลมมันเพิ่งเริ่มต้น